ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาไปเจาะลึก อีซูซุ ดีแมคซ์ สปาร์ค 2025 รถกระบะตอนเดียว ที่ยังคงยืนหนึ่งในกลุ่มรถเชิงพาณิชย์ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก ผู้ประกอบการขนส่งหรือใครก็ตามที่กำลังมองหารถกระบะที่ทนทานไว้ใช้งานรุ่นนี้มีการอัปเกรด ที่น่าสนใจหลายจุดเลยทีเดียว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนรุ่นปี 2025 นี้ มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่ดูดุดันและเฉียบคมยิ่งขึ้นไฟหน้าออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น โดยมีทั้งแบบฮาโลเจนและเลดแล้ว แต่รุ่นย่อยกันชนหน้าถูกออกแบบ ให้แข็งแรงมากขึ้นด้านข้างของตัวรถ ยังคงความเรียบง่าย และเน้นการใช้งานจริงตามสไตล์รถเพื่อการพาณิชย์กระบะท้ายยังคงใหญ่จุใจเหมือนเดิมรองรับงานบรรทุกได้สบายล้อเหล็กขนาด 15 หรือ 16 นิ้ว พร้อมลุยทุกสภาพถนน โดยไม่ต้องกลัวพังง่ายรวมๆแล้ว ดีแมคซ์ สปาร์คยังคงมาในลุคเรียบแต่แกร่ง พร้อมใช้งานแบบลุย ฮ่าฮ่าใต้ฝากระโปรงคุณจะได้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์1 9 ลิตร DW Power ให้กำลังประมาณ 150 แรงม้า และแรงบิด 350 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 หรือ 6 สปีดขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกจุดเด่นคือความประหยัดน้ำมันและแรงบิดที่มาแบบเน้นใช้งานมากกว่าความเร็วระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบปีกนกคู่ด้านหลังเป็นแหนบซ้อน ช่วยให้รองรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยมขับขี่นิ่ง ทั้งบนทางหลวง หรือทางขรุขระภายในห้องโดยสารของ ดีแมคซ์ สปาร์ค 2025 ค่อนข้างเรียบง่าย ตามสไตล์รถ ใช้งานมีเบาะผ้าธรรมดาระบบแอร์แบบมือหมุนเครื่องเสียงพื้นฐาน พร้อมบลูทูธและพอร์ต USB สำหรับชาร์จไฟแผงคอนโซลใช้งานง่ายมีปุ่มขนาดใหญ่ ที่ใช้งานสะดวกแม้ใส่ถุงมือถือว่าทนทาน และดูแลรักษาง่ายแม้จะไม่หรูหราแต่ใช้งานได้จริงแน่นอน ราคาของ อีซูซุ ดีแมคซ์ สปาร์ค ปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 550,000 ถึง 600,000 บาทแล้ว แต่รุ่นย่อยถือว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะที่คุ้มค่าที่สุด เมื่อเทียบกับสมรรถนะความประหยัด และการดูแลหลังการขายของอีซูซุที่เชื่อถือได้ และนั่นคือรีวิวฉบับเต็มของ อีซูซุ ดีแมคซ์ สปาร์ค 2025 ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่แกร่งประหยัดและคุ้มค่ารุ่นนี้เป็นอีกตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม Ms Auto Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า